ต้นน้ำตอกต้นน้ำอย่ายกมือตอก ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรมของน้องอนุบาล3ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการตอกลายนะคะในบนแผ่นกระเบื้องนะคะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็สมาธิจดจ่อกับชิ้นงาน ประสาทสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ แล้วก็ยังได้รู้ด้วยว่าเด็กๆเนี่ยมีน้ำหนักมือเบาหรือว่าน้ำหนักมือ มากน้อยแค่ไหน เพื่อว่าจะได้ให้เด็กๆฝึกได้เขียน ต่อยอดในเรื่องของการเขียนอีกต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้เมื่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็จะมีดูน้ำหนักแล้ว แล้วหลังจากนี้เราก็จะมาลงสีนะคะ ตกแต่งให้สวยงามก็จะได้เป็นชิ้นงานศิลปะ แล้วก็ชิ้นงานประดิษฐ์อีกต่างหากด้วยค่ะ